สวัสดีครับผม อายุหัวกินนี่ก็ครับครัวอนาถา ครัวอนาถาทีมงานอนาถา นี่ เจ้าโอ๋ เซียนโอ๋ก็เซียนเพิกพานเพิกคือเก่า สูบน้ำรถหอมด้าน
ลูกป่า
สูบปลา นี่สูบบัวนะ ประมาณสามวันสามคืนเลยแห้ง
บอกว่าไม่ลึกนะ
นี่บ่วงครับบ่วงเขาเรียกว่าบ่วงอะไร บ่วงดิด ใช่ไหม
พวกเคมี
มึง โชกขึ้นมาบ่วง
ฮะ
โชกขึ้นมา
ทุกอย่าง
บ่วงนี้ไม่ได้ทำเองนะครับโชกออกมา
อืม ย้ายมาใส่ในชีวิตมึงเมา
มันจนเพิ่ม เห็นรถมันจอดอยู่ตรงหัวสะพานนั่น นี่เหลี่ยมรัดอยู่นี่
มันมาหาสาวไหมน่ะ
เอาไม่ออกเนี่ย ตะโกนเรียกกันไม่มีใครขานเนี่ยโคตรอ่ะ นี่เหลี่ยมรัดโคอยู่เนี่ย ขานรับไม่ได้ ไหนทางหนูไม่หัว ไหนทางหนู
ด้วยอะไรน่ะ
นะ อ่ะเตือนเพิกบอกให้ไปดูอะไรครับ ทางหนู ทีเด็ด เอาเหยียบเดี๋ยวฮักเดี๋ยว
เลยอะ
มันอยู่ขอบบอลครับนี่
อยู่กับโอ้
ขอบบอล นี่เสียงเพิกครับเสียงรถไถอะดังหน่อยนึงครับไปเพิกมันติดน้ำรถ
เลยอะ
ลงไว้ อ่ะ เออ เดี๋ยวรอย่าเมื่อคืนนี่หนูอะ
เนี่ย
ครับรอยกัดยาอยู่ครับพี่น้อง เสียง นะ เออขิวอ่ะ
แล้วมาตัดได้ไหมเนี่ยไม่ได้
รอย รอยกัดยาเมื่อคืนนี่ครับ
จะรู้ได้ไงที่มันคือยังนั่งเฝ้ามันเนี่ย
ใหม่ๆอยู่ดมดูแล้วกิน
เอาลิ้นแตะดูไหมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทักหนูหาอยู่มากินครับพี่น้อง เมื่อวานได้เจ็ดครับ
ซับน่ะ
<laughs> ได้กลับเข้ามาเจ็ดอัน ไม่ใช่ได้หนู <laughs> ไม่ใช่ท้อระเบิดไปเลยเพื่อ
ครับ
ท่าน นกแล้วเลิก
ไม่ใช่แต่ผ่านยน
ได้แล้วเครื่องสูบน้ำ
ผ่านโต๊ะสิ
กูน่ะ <laughs> เลงส่งเนี่ย แต่ความย้อนนั่นแหละ เปียกน้ำมาเลย เอาเดี๋ยวดูเหยื่อเด้อ โชว์เหยื่อเลย เหยื่อเป็นข้าวเปลือกก็ ข้าวโพดครับ
เขาเข้ามาเมื่อคืนที่ผมบอก
โอ้เราจะเบียกให้ดูมั้งเว้ย ก็ได้รู้สูตร
อะไร
เออสูตรนี้อย่าไปเอาครับพี่น้อง ไม่หมันหรอก
พวกแกลองดมดู หอมไหม
อะไรขี้หนูนะ อืม
หนูว่าวิ่งไม่มีทาง
หาว่าไป แล้วมึงใส่ตรงนี้ก็เดินเงียบแล้วอะ
ดูดิ
นะครับขี้หนูครับพี่น้อง อยากรู้ของแท้แล้วโอ้ชิมให้ดูครับ พี่น้องครับ
อะไรหนูวิ่งไม่มีทางอย่างเงี้ย
อยู่ใต้น้ำหรือเปล่า
ใช่หรอกหนูวิ่งอยู่บนหญ้าก็เนี่ย
อืม เฮ้ยมินสายพันธุ์ใหม่ปะ ไอ้เพิ่มมันหนึ่งแหละของมันวะ <laughs> อันนี้เป็นกับเกือกมา บ่วงก็มีครับ น้ำมันน้ำแห้งเลยดีกว่าเอาน้ำเออเออเออ ติดแล้วครับ <laughs> พี่น้องติดแล้วยี่เนี่ย
ห่าเอ้ย
ลองเสียงหลงนะครับพี่น้อง
หนูใหญ่หนูใหญ่
เหยื่อ ข้าวเปลือกก็ข้าวโพด ไว้ครับ
จักหนูทุ่งรู้จักข้าวโพดไม่รู้
หัวเชื่อไม่ฉีดอ่ะ
หัวเชื่อตั้งไรชกไปแล้วหรอ
โอ้ มันไม่เคยเข้าเลยตรงนี้หัวเชื่อ
มันอยู่กับคนหมาหนูหมามันอยู่หัวเชื่อหรอก เชื่อแต่นี้
นี่คันครับ ไม่รู้จะมาไหมครับ เมืองเดียวแค่นี้นะ
นี่เหรอ เนี่ย
อันนี้เป็นบ่วง บ่วงดีดครับ บ่วงดีดนี่ก็ชกเข้ามาครับพี่น้อง
ทุกหน้าหัดหมา
<laughs> โอ้นี่บ่วงรัด อันนี้บ่วงรัดครับ บ่วงดีดอีกอย่าง เพื่อนมันเปิดน้ำลดลองหอมไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นเล็บไหมครับ <laughs>
ไม่ไปหาดูว่าเหมือง
ฮะ
ว่าเหมือง
เมืองนู่นน่ะ
อืม
ว่ามันมีน้ำมีอยู่หรอก
ฮะ
มันต้องอยู่ข้างๆน้ำ
ก็ในข้างน้ำมันอยู่เก๋
เหม็นไหมสายพานเลย
พรุ่งนี้กูได้ดักไหมวะ
ที่ยังเสียบเดิมไม่เห็นในกี้นี่
ก็เป็น
ปักไว้ครับ สวัสดีคุณนพ พระดล ดักหนู อยู่นาจารครับ รับรองวันนี้หมานครับ อันนี้กลับเกียกมา ทีนี้ติดไปแล้วทีนึงครับนั่นนั่นติดแล้วครับ เนาะ <laughs> ติดมือเจ้าของ เรียบแตกแล้วเนี่ยกลับเนี่ย ดามาตัว อยู่นาจานอยู่นาจาน นายหวยตรงนาจานเนี่ย ตะโบเนี่ย กำลังดัก
อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เขาบอกวันนี้จะหนาวไม่ใช่หรอวะ
หนาวบ้าร้อนใจ
หาอยู่หากินวิถีแบบบ้านๆครับ หานกหาหนูกินไป หาปูหาปลา นี่ที่ได้ก็เข้าไปทำคลิปให้รับชมกันนี่ก็ อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวหาปูหาปลาหานกหาหนู พอได้อยู่ได้กินครับ ชีวิตลูกทุ่ง ชีวิตชนบท ไปไหนแล้ว เอาคนไปแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวของมันอืมนึกทราบ แต่ก็ทำอะไรไว้ให้กูวะเนี่ย
อันนี้บ่วง นี่บ่วงดีดครับ
โอ้
เจียกไม่ได้เพื่อ นี่บ่วงดีดครับ ไป เลิก
อืม
มันเป็นอะไรกินเนี่ยก็ได้รู้ป้องมันไม่ใช่เนี่ย
เอา เออ
เนี่ยตรงตีนมึงเนี่ย ฮะ ป้องมันเนี่ยนะ
คือนี่อยู่วะ
เนี่ยป้องมัน
อุ้ยน้
ไปทางไหนตัว อันนี้เราเคยทำใหม่ไปไหมเนี่ย
ำไปทำนี้เหรอ
วันนี้ได้แค่ เอากราฟหายไปไหนมึงวะ
กลับเขาน่ะ ได้กลับเขาไปเปลี่ยนอัน นู่นไอ้ทอมไอ้ทอมนู่นไอ้ทอมอยู่ป่าฝรั่งไอ้ทอม ใช่ไหมดุน ไอ้ทอมว่าหนูยังไหลเลยว่ามึงรู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน มันบอกมึงไหม
ตั้งไรเลย ไหนเหรอ ไม่ขึ้นอยู่ไม่ได้
แต่มันขึ้นอยู่มอบไม่ต้องแล้ว
น่าจังไหน ฮะ
มันขึ้นอยู่
น่ะครับ ทำไมเสียงมันเบาอย่าง หวานขึ้นอยู่ไปแล้ว
มึงว่าจังไรเดินถือถือบ่วงมาทางไหน
ดักไว้ดักไว้ ดักไว้อะน่ะ
นู่นครับนู่นก็เซียนครับมันถือเดินถือบ่วงอยู่นะ
ดักไว้อะน่ะ
เดินถือบ่วงมาน่ะ
อยู่แล้ว
ไหนอยู่ ใช่ใช่คืออะไรดุน อะไรคือใช่ ใช่ป่าฝรั่งไหม
อยู่หน้ารถเนี่ยอีกสองคัน
ไอ ไอ้ทองมันไม่ยอมบอกกู มันกลัวกูไปเอาหมด แต่กูรู้
คุย ถามพี่อะไรพอดีเจอพี่อะไรแล้ว
แต่กูรู้ว่ามันไปมันไปดักใส่ไว้ตรงไหน
เออ
มันอยู่ไหนวะ
อยู่อยู่หรือไม่อยู่ดูครับไอ้เหี้ย
เออ รอยกัดหญ้าอยู่นี่วะ มีรอยกัดหญ้าอยู่ครับ
แม่งมีสั่งข้าวไหมก็ แม่งแล้วก็ใส่พันสามด้วย
มีไหม
โอ้ หุ่นเหรอ มันทางน่ะ
ไม่ใช่ตรงป้ายจะถึงตรงนี้หรอ
เออ
เออเนี่ยไอ้เรื่องทำตรงถึง
ไปมันไปทางไหนเนี่ย เพื่อเอาเบี้ยไปนะ
เออ
อะไรที่ไม่อยู่จานกันอย่างนี้
เออ
ก็เนี่ยเรานั่งก็จ่ายที่เต็มเต็มตัว
เห็นแตะขี่มันเนี่ยเห็นตัวมัน
นี่ก็พุ่งมันนี่
ก็เนี่ยยึดเต็มไปรอยขี้อ่ะ
พุ่งอะไรมันทะลุเลยเพื่อ
ทางรถมันมาเลยเลยเลย
อืม
อืม
มันตัวเวียนะ
นี่เหรอ
แม่งกาวก็หมด
เฮ้ยจังไรด้วยยืมจังไรด้วย
ได้เลยครับ น้ำขึ้นไหนมา
เกิน
ไม่เสียงเครื่องมันเบาเลย เรื่องชิ้นเลย
แค่นี้ก็พอ ไปดูตอนคืนจะหน่ะหมานไหม
ยากขนาดนี้หรอ
อยาก
<laughs>
ช่อง YouTube ทักทายสวัสดีครับผม ทีมงานครัวอนาถาอายุของกินนึกก็ครับพี่น้อง ดักหนู รดน้ำ ร่องนะครับ ร่องหอม ไปไหนอ่ะ
อ่ะ บอกว่าเดี๋ยวลองคำนวณ พรุ่งนี้ไม่น่าอยู่
ไปบ่นมากๆเลยเอ้ยปลาฝรั่งปะ
อ่ะ
ปลาฝรั่ง
เนี่ย กลับหมดนี่
ที่ทมไอ้ทมไม่ยอมบอกน่ะบ่วงเลย
ทางเลย
ฮะ
ผมบอก
เนี่ยบ่วงมาด่า ต้องป้องปั่นร่องกันวันไหนพรุ่งนี้น่ะ หรือแบบ ปั่นร่องวันไหนกัน
นะ
ปั่นร่องวันไหนกัน
ยังไม่รู้เลย เออ
กู ว่าจะไปสูบน้ำออกจากหนาหน่อยไป สูบเข้าสูบออกอยู่นี่แหละ แต่ไอโอเรียกครับเห็น ทางหนูแล้ว
อืมสีนั่นสีนี่
ปัด ตามเจนเพื่อไปครับ
อืม
ขานนะตัวแล้วมันเจ็บตีน ไหนจ้างอะไรไปทางไหนวะ
แล้วเดี๋ยวกี่ เหลืออยู่หน้ารถที่สองคัน แล้ววันนี้มันจะได้อย่างนี้ใส่แข็ง อันนี้เขาแข็งหรอ
เราไม่ได้หอยในรอบนะ
และไม่เอามา
เอาหอยมาใส่มันกินเข้าเร็วกว่าไหม ข้าวเนาะ มันได้กินหอยนะ เหมือนพวกมึงแหละ
ไม่ใช่ตาเลย เห็นหอยแล้ววิ่งใส่
นี่เรากูเห็นตั้งแต่ นานแล้วเนี่ยเนี่ยรูเนี่ย
นี่เนี่ยมัน
แต่ว่าแม่งเนียนกูเห็นก็ดักแล้วทีนึง แต่ยังอยู่ใช่ไหม
ยังแค่ ทางข้ามมันนี่
แต่มันยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
เนี่ยอยู่มุมมุมนี่แหละ
อืมเดี๋ยว
มุมล่างเนี่ย
มา
ลงไปได้ไหม
ไม่ได้นาฉัน นาเขาพอฉันเข้า นาฉัน
นี่แหละอยู่
กินอ่ะ
น่ะรอยกัดยากอยู่
กูจะทางหนูมันโอ้หมดเลย
เอา
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
อ่ะ
เนี่ย เนี่ย
อืม มันยังอยู่อ่ะ อืม
อยู่
ต้องเขาเว้ย
อ่า
ต้องอยู่งั้นนะ แม่ตอนเข้าออกใหม่ๆนะกูเดิน ดูแม่ยังขับ
มึงจะพาบ่วงกูไปไหมวะ ทำคลิป
เบ็ดเบ็ดเมื่อไหร่มันเนี่ย โอ้ยเบ็ดจะหมดพี่น้องเอ้ย
ไอ้น้ำมันขึ้นกันเหรอ อยู่
มันเบาเลยเลยน่ะเบาเกินเลยน่ะ
วางไว้นั่นเลยจ้ะ วางข้างในเลย
เอานี่ของเท่าเพื่อ เฮ้ย ไม่ใช่เนี่ย
อ่ะ
เท่า
อ่ะอ่ะ
แล้วมึงว่าให้กูคืนนะนะ
อืมรออยู่นั่นแหละเดี๋ยวให้มดเดินไป
แล้วนู่นเนี่ยเหรอ
เอาโดนออกไปยังอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ยัง เดินออกไปยังเดิน เดินเดี๋ยวกูถามออกไปยัง ป่าฝรั่งอ่ะ ทำไมโอ้
ฮะ
ทำไม
ส่วนมันมาต้นนก
เรานกมาอะไรเนี่ย
มามาแล้วเนี่ย
ไม่รู้ โดนมายังโดน ไอ้พานมอง มองเท่งมองเท่งมองเท่งมอง
ได้
ได้ยินดอกไม่ได้ยิน
เอากราฟหน้ารถมานะ กราฟก็เชือกน่ะ
หาตังค์ซื้อเครื่องนั้นต้องเลยขายพันห้าว่ะ เครื่องบิสู
ฮะ
เครื่องบิสู ขายพันห้าไปซื้อไว้ เอามา เถือนโค้งหุ่นเดียว โค้งก็ขายโค้งขายเท่าไหร่วะ สองพันเจ็ด
เครื่องอะไรนะ
สองพันแปด
ไม่พูดมาเลย มาบอก
ฮะ
เครื่องอะไรนะ
เครื่องบิสู
มิซู
เออ
เอามาทำไม
เอาไว้ใส่รถแจ็คเนี่ย
ให้ฉันครับพังเล่นเหรอ
เออ เอ๊ะใครมาวะโอ้ผู้ใหญ่มา แต่นกคุยอะ
โอ้ มาดูฟังเสียงนกได้ยินแต่เสียงรถ
<laughs>
โอ้โหมอเตอร์เวย์มาแล้วนกกระเจิงหมด มันก็ซื้อแล้วไหวบัตรต้นจานดอกจานขึ้นนั่นน่ะ
ของตาชานยังไม่ซื้อเลย
ทานไหน
อันนั้นค่านะ
ชาน
ทานในทุนน่ะ
นั่นเลย
ทานลูกลูกเขย ลูก
สว่างอ่ะ
ทุมมันเนาะ
ผมยายทุมมันแหละ
อืม
สว่างยายทุมมันแหละ
โอ้ไม่ขายแล้วน้องนั่น
ว่า
เกิดเหตุอย่าง
เอ้ยกูว่าจะพูดเลยวะ อะไรตัวตีนเธอ
ข้ามว่ะ จ้างไรยังมายามให้ฉันก่อนไหมเนี่ยปุ๊
เออเหรอ
เนี่ยเพราะเสียงที่เลยกินหมอเนาะ
มันปล่อยมัวเลยเลยยามของฉันเนี่ย
กินหมอนอจะทำไงได้หรอไอ้ที่เดินมาใครต่อใคร
โอ้เก็บกระถินอ่อนไปจิ้มพริกดีกว่าวะ
ใครที่คณะมาไม่ใช่คิดถนนจะได้ขี่มาดูขี่มาดู นี่เยิมที่หนึ่งกับตะพายเป้ที่เดียวตะพายถักเดียวว่าเดินอ่ะ นั่นแหละใส่ใส่ต้นกูว่ากูชอบใส่ต้นกระเดาอย่างนั้น
มีชอบใส่ตัวนู้นแล้วนะ
เดียวนั่นน่ะเนี่ย
นั่นเด็ก
ชอบต้นอย่างนี้เลยแก นะนกรูน่ะ ต้นเดียวน่ะใครก็เล็งทั้งนั้นแหละแต่ว่า
สวัสดีครับผมดักหนูครับพี่น้อง
บ่อยๆแล้วแบบเรียบร้อย
แต่ยังไม่มีคนมาดักใส่หรอฝั่งนี้ เขาใส่แต่ฝั่งนู้นฝั่งที่ถนนนู้น
เออ แต่ก็บอกว่าขันไปที่เดี๋ยวนี้ขันไปพูด
ใช่ ตนาต้น กระปวกกันอะ ขันอยู่นั่นนะตัวหนึ่ง
มายังไงก็มานี่แหละ สัตว์ต้นนี้มันได้ยินมันมาเนี่ยแหละมันหัวถ้ามันห่วง
<laughs> ผมมือกล้องตลอดครับ
ห่วง
มีคนถ่ายกล้องให้ต้องถ่ายเองครับ
ไอ้ที่คานดักแกก็บอกเธอปุ
ใช่ถูกเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
แกไม่ต้องบอกอันนี้ดอก
เอ็งรู้ได้ไงวะ เออ
เนี่ยเห็นอยู่เที่ยงอะไรที่สีแล้ว
เออมันรู้ทันกูเฮ้ย เออ มันกินปลาเยอะนี่หว่า
ไป ไป หาดักครบบ่เถอะ
ไป
บอกเพียงแจ้งมาเลย
อืมบ่เจ้าของนั่นแหละ
แม่มึงชวนไปมันเอารองเท้ากูไปแล้วให้กูเดินก็ อันนี้นะ
ก็แกข้ามไปฝั่งนู้นถือ แล้วกัดฉันหายไปไหนอีกอันหนึ่งหรอ
ไปข้ามลงยัง
ว่าหนูไม่กินอะไร
นายหนู ฮะ
ว่าหนูไม่กินอะไร
นายหนู
ที่บ้านอ่ะ
กี่ตัว
ห้าตัว ไม่อยากหาดอกนับ
กูไม่น่าใจดีให้เพื่อนยืมรองเท้าเลยกู
โอ้ยเป็นสีโอ้โห้
โอ ย เอ้ย เจ็บตีน
ไม่รู้ว่ะ
น้องเอารองเท้าให้ไอ้เสียเฟือกยืมไปตะกี้เนี่ย แล้วก็เดินก็ก้อนขี้ไถแข็งๆเนี่ย โอ้โหนวดฝ่าเท้ายังดี อยู่มันปีนะมึงอะ
ฮะ
อยู่มันปีเนี่ย
ดูดูดิ
มึงกุ้งไปได้ไปเลยเว้ย
มีแต่คนเรียกเห็นไหมเด็กน้อย
โอ้ย
เรียกอะไรมึงมาดักมึงจังวะ
กูว่าว่าดักแล้วทีนั้นว่าไม่เหมือนขนาดนี้หรอกเดินหนีกันเหมือนละ โอ้โห
แต่เขาบอกเห็นมันยังไม่ดัก บอกมันต้องใส่กราฟ
เบ็ดหมดแล้ววะ แบตจะหมดแล้ว ใส่แบตหมดเลย
ตกเลย
น้องจำได้ไหมเนี่ยว่าใส่ตรงไหนได้นะ
โอ้ โอ้ดักไปด้วย
เพิ่มมาแล้ว โอเคครับผม คลิปนี้ไปก่อนครับแบตหมดแล้วเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นไว้ให้ดูครับ คลิปนี้ก่อนครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
แม่งเอ้ยดักบ่วงไม่ได้เลย ดักเองก็ไม่มีเชือก ตรงนี้ล่ะ อืม อ๋อ กูลืมว่ามึงเอาเชือกมาไป